ท่านผู้ชมฮะ คุณชายคึกฤทธิ์เขียนบทกลอนได้แบบนี้ฮะหากไทยจำล้ำเลิกบ้างอ้างขอบเขตเมืองเขมรทั้งประเทศของใครนั่นใครเล่าตั้งวงกษัตริย์ปัจจุบันองค์ด้วงนั้นคือใครที่ไหนมาเป็นเพียงเจ้าไม่มีสารสมสารวิ่งได้แอบอิงอำนาจไทยจึงใหญ่กล้าทัพไทยช่วยปราบศัตรูกู้พาราสถาปนาจัดระบอบให้ครอบครอง ได้เดชไทยไปคุ้มกะลาหัวจึงตั้งตัวขึ้นมาอย่างจองหองเป็นข้าคันทสีมาฝ่าละอองส่งดอกไม้เงินทองตลอดมาไม่เหลียวดูโพไคไอสวรรค์ทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์เป็นหนักหนาฝีมือไทยแน่นักประจักษ์ตาเพราะทรงพระกรุณาประทานไปมีพระคุณจุนเจือเหลือประมาณถึงลูกหลานกลับเนรคุณได้สมกับคำโบราณท่านว่าไว้อย่าไว้ใจเขมรเห็นจริงเอ่ย เห็นไหม ไว้ใจไม่ได้สัญชาติเขมร